ล้างยามใดกับฝนตกรถรถอันนี้ก็ได้
มามามาเอาสิเอารถนี่
มึงไปยัง รถไปยัง
วันเกิดครู
วันเกิดครูมันจะเกี่ยวยังครับรถ
ไม่ รถอายคนเนาะ
อ่ายังเงินลักเงินกูหรอวะฮะ
บ่ได้
เด็กน้อยจะไปยังคนงานวันเกิดครู เงาวีวันเฮือไปยังนี่ ฮะมึงสิลอยครูเลยบักนี่โอ้กูครูผู้ผาเฮ็ด บ่บ่บ่ให้ ต้องไปดอก
คุยกับไอ้คนเดียวที่ขี่ซื้อไป
อายคนก็ย่า
ว่าว่าเขาที่ขี่ไปดี
บ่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 
โอ้เจ้าเขาขี่ยังสัตว์อ่ะ
ยังเช็ดบ่แล้วอยู่ บ่ต้องไป ไปหยังสามีก็ให้ เอออย่าให้อย่าให้อ้าวนี่เอาขาจักรยานไป ครูซื้อหยังครูน่ะฮะ ซื้อไปจะได้ครูน่ะ ซื้อไปจะได้ครูน่ะ
ก้อย
ครูก้อย เออ เอาฟ้าไปฟ้ามา มึงอย่าไปเฮ็ดอย่างครูเด้อ คันเสียเงินเด้
เอาขาจ้างลงเลย
ค่าจ้างโว้ย เอา
สตาร์ทจากไหน
สตาร์ทจังไหนสตาร์ทจังไหนสตาร์ทจังไหน โอ้มึงลบกูมือนี่มึงลบบ่ โอ้ยสตาร์ทเป็นจักไปยึดไป นี่ โอ้มันมันคำคูณเนาะ หายำสินไง